เผยภาพเครื่องจริง Xiaomi Mi 11 ทั้งดีไซน์หน้าจอและโมดูลกล้องหลัง เผยภาพเครื่องจริง Xiaomi Mi 11 ทั้งดีไซน์หน้าจอและโมดูลกล้องหลัง ก่อนหน้านี้มีข้อมูลว่าทาง Xiaomi จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น Xiaomi Mi 11 อย่างเป็นทางการในวันที่ 28 ธันวาคมที่จะถึงนี้ครับ และยังเป็นสมาร์ทโฟนที่ใช้ชิป Snapdragon 888 เครื่องแรกของโลกอีกด้วยครับ ล่าสุดก็ได้มีภาพตัวเครื่องของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ เผยออกมาทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยครับ โดยภาพด้านหลังของ Xiaomi Mi 11 เผยให้เห็นถึงโมดูลกล้องทรงสี่เหลี่ยม ที่มีกล้องหลัง 3 ตัว พร้อมไฟแฟลช LED โดยตามสเปคเคยเผยมาก่อนหน้านี้คือ จะให้กล้องตัวหลักความละเอียดสูงถึง 108 ล้านพิกเซลทาง
ซึ่ง
Xiaomi เผยว่าสมาร์ทโฟนรุ่น Xiaomi Mi 11 จะมาพร้อมกับเทคโนโลยี Computational Photography เพื่อช่วยในการถ่ายภาพให้ดียิ่งขึ้นครับ ส่วนภาพด้านหน้าของ Xiaomi Mi 11 ไม่ได้เผยส่วนบนของหน้าจอนะครับ แต่ถ้าเป็นไปตามข้อมูลที่เผยออกมาก่อนหน้านี้คือ จะมีจอแสดงผลที่มีดีไซน์แบบเจาะรูและโค้งทั้ง 4 ด้านครับ มีค่า refresh rate สูงสุด 120 Hz ความละเอียด Quad HD Plus ใช้ชิป Snapdragon 888 5G ให้แรมมาที่ 12 กิก รันด้วยระบบปฏิบัติการ Android 11 ครอบทับด้วย MIUI 12 ครับ เอาละครับ ยังไงก็เหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะครับ ที่จะมีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ แฟนๆ Xiaomi ก็อดใจรอกันอีกนิดนะครับ